Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับ ท่านผู้ฟังพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษไหมครับ หวังว่าพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมเราจะเดินทางไปที่ประเทศ Mexico ครับ แล้วก็ไปที่สถานการณ์ที่ผมเชื่อว่าใครๆที่ไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสอาจจะเจอนะครับ เคยไหมครับ เคยไปฟิตเนส ผมเพิ่งไปเมื่อคืนนะครับ ก็บริหารขานะครับ วันนี้แทบจะเดินไม่ได้แต่ว่าเคยไปที่ฟิตเนสแล้วก็จะมีคนอื่นไปนั่งเล่นเครื่องใช่ไหมครับ อาจจะเป็นที่บริหารขาแขนอะไรยกอะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงพวกเครื่องหรือสายพาน แล้วก็พอเล่นเสร็จแล้วก็นั่งนิ่ง ดูมือถือบ้าง อาจจะถ่ายภาพหรือแบบดูเฟซดู Instagram ดู TikTok หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ไม่ขยับคุณอยากจะใช้เครื่องนั้น แต่เขาก็ไม่ไปไหนเลย อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในฟิตเนส gym หนึ่งที่ Mexico ผู้หญิงคนหนึ่งก็เล่นแล้ว แล้วก็นั่งไม่ทำอะไรเลย ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็อยากจะเล่นนะครับ มันจะเป็นเครื่องสำหรับบริหารขานะครับ เขาเรียกว่า leg press ก็คือที่คุณต้องดันขาเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อที่ขา แล้วผู้หญิงที่เล่นเขาชื่อ Leticia ที่เล่นแล้วก็เสร็จแล้วใช้เวลานานเหลือเกินนะครับในเครื่องนี้ มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อ Rossana ที่อยากจะใช้ก็เลยก็ไปหา แล้วก็บอก Leticia ว่า เฮ้ยพอแล้ว หนูอยากจะเล่น แต่ Leticia ไม่พอใจเลย เขาเริ่มทะเลาะกัน ตีกัน แต่รู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นที่เหลือเชื่อก็คือ Leticia กัดนิ้วของ Rossana เพราะว่า Rossana จับหัวของ Leticia จับเส้นผมของ Leticia Leticia ก็หันมาแล้วก็กัดนิ้วของ Rossana กัดนิ้วออกครับ ปลายนิ้วเลยนะ มันตัดเลย โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ในที่สุดตำรวจก็ถูกเรียกทั้งสองก็ถูกจับกลุ่มนะครับ แล้วก็สมาชิกก็ถูกโดน cancel แล้ว Leticia ก็เผชิญอาจจะต้องถูกจับกลุ่มนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการซ้อมทางร่างกายครับ ส่วน Rossana ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่า นิ้วมันหายไปเลยนะครับ หมายถึงปลายนิ้วก็หายไปเลยครับ อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเราใน Big Story ครับ วันนี้ ที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงสองคนที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า คนหนึ่งก็ใช้เครื่องนานเหลือเกิน ลองมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับ คนไทยเรียกว่า fitness ครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า gym gym ครับ มันย่อมาจากคำว่า gymnasium ซึ่งจะเป็นห้องใหญ่ที่โรงเรียนที่เราใช้เพื่อการออกกำลังกาย แต่ที่นี่ก็ gym ก็คือ ที่ออกกำลังกาย fitness center ครับ ปัญหากับคำว่า fitness ก็คือความจริงแล้วมันเป็น adjective มันไม่ได้เป็นคำนาม ดังนั้นเป็นสถานที่ไม่ได้ มันต้องอธิบายสถานที่ ดังนั้นต้องมีอะไรที่ต่ออย่างเช่น fitness club หรือ fitness center ครับ แต่ที่นี่เขาใช้คำว่า gym ครับ gym เครื่องที่ใช้ที่ยิมนะครับก็คือ exercise machine exercise ก็คือการออกกำลังกาย machine ก็คือเครื่องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น exercise machine ก็คือเครื่องบริหารร่างกายนะครับ เวลาเราจะออกกำลังกายครับ อย่างเช่นในคราวนี้ประเภทของเครื่องนั้นก็คือ leg press ครับ press แปลว่าดัน leg ก็คือขาครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องที่ดูแลขาของเรานะครับ ผมเกลียดมากเลยเครื่องนี้ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ใช้เวลานานเหลือเกินนะครับ ในเรื่องนี้ แล้วก็โดนอะไรนะนิ้วปลายนิ้วของเธอถูกกัดนะครับ กัดออกนะครับ ตัดออกเลย finger ในภาษาอังกฤษก็คือนิ้วครับ finger ครับ อันนี้ก็คือนิ้วเลยครับ tip ก็คือปลายครับ tip of her finger ก็คือปลายนิ้วของเธอครับ ที่อีกคนหนึ่งก็กัดครับ โอ้ มีคำศัพท์ที่น่าสนใจเยอะเลยครับ อย่างเช่นคำว่า drag d r a g drag ในภาษาอังกฤษแปลว่าลากครับ ในคราวนี้ผู้หญิงชื่อ Rossana ก็จับเส้นผมของ Leticia แล้วก็ลากเธอ บนพื้นของยิมเนเซียมครับ จับอย่างแรงในภาษาอังกฤษก็คือ grab g r a b ครับ มาจาก ที่จริงแอปที่มีชื่อว่า Grab ก็มาจากคำนี้แหละ grab ก็คือเอาอะไรเร็วนะครับอย่างเร็วหรืออย่างแรง ใน grab ก็คือ แท็กซี่หรืออาหารใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ก็คือ grab Leticia's hair ก็คือเอาเส้นผมของ Leticia ครับ แล้วก็ลาก ไปตามยิมครับ นั่นเอง นอกจากนี้ก็มีคำว่า fight ครับ F I G H T fight ก็คือทะเลาะกันครับ อีกคำหนึ่งที่ใช้ในข่าวนี้ที่เราต้องเข้าใจก็คือ grapple G R A P P L E มันดูเหมือน Apple นะครับ แต่ว่ามันมี GR นำคำศัพท์นี้ครับ grapple ในภาษาอังกฤษก็คือการต่อสู้กันครับทางร่างกาย ต่อยกันอย่างนี้ แล้วก็ในที่สุดเราต้องสอนคำว่า bite B I T E ที่แปลว่ากัดครับ รูปอดีตกาลก็คือ bit B I T แต่ถ้าคุณจะกัดอะไรออก ในภาษาอังกฤษเราใช้ to bite off เราต้องเติมคำว่า off O F F รูปอดีตกาลก็คือ bit off. She bit off her finger ก็คือเธอกัดนิ้วออกครับกัดจนหักแล้วก็นิ้วออกครับปลายนิ้วออก ก็คือสิ่งที่เขาพูดในข่าวนี้ เราพักกันสักครู่ครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A fitness fanatic has lost the tip of her finger, and all because she hogged an exercise machine at the gym. In Mexico, a fight broke out after a woman named Rossana accused another woman named Leticia of using a leg press for too long at the gym. In CCTV footage, Leticia, 66, confronted her accuser before the two got physical. Rossana, 44, grabbed Leticia's hair and began dragging her across the gym floor. As the two continued to grapple, Leticia bit off her rival's finger. Police arrested both women and gym managers told local media both their memberships had been cancelled. Leticia faces charges of assault while Rossana is recovering from her injuries. จบข่าวครับเกี่ยวกับผู้หญิงสองคนที่ไม่พอใจที่ฟิตเนสก็ต่อยกัน คนหนึ่งก็กัดปลายนิ้วของอีกคนหนึ่งออก ตอนนี้ก็ถูกจับกลุ่มนะครับ โอเค เรามาดูทีละประโยคครับ A fitness fanatic has lost the tip of her finger. Fitness fanatic คืออะไรครับ Fanatic จะใช้อธิบายคนเป็นคนที่คลั่งไคล้อะไรสักอย่างหนึ่ง Fitness ก็คือการออกกำลังกาย ดังนั้น fitness fanatic ก็แปลว่าคนที่แบบบ้า fitness บ้าการออกกำลังกาย Fanatic คนว่าแฟนนะครับคำว่าแฟนที่แปลว่าเป็นแฟนรายการอะไรพวกนี้มาจากคำนี้แหละครับ มาจากคำว่า fanatic F A N A T I C. A fitness fanatic has lost the tip of her finger. คนบ้าการออกกำลังกายก็ได้เสีย <coughs> ปลายนิ้วของเธอ and all because she hogged an exercise machine at the gym.
และเนื่องจากว่าเธอใช้เครื่องออกกำลังกายมากเกินไปที่ยิมครับท่านผู้ฟังถ้าไป Google คำว่า hog H O G จะได้เห็นว่ามันแปลว่าหมูครับ มันจะเป็นหมูแบบตัวใหญ่หน่อยครับ ก็คือ hog แต่ว่าถ้าเป็นกริยานะครับ ความหมายก็คือทำอะไรที่เห็นแก่ตัว อย่างเช่นใช้เครื่องมากเกินไป ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นครับ ความจริงแล้วก็ใช้ในรูปคำนามได้เลย a hog ก็คือคนที่แบบใช้อะไรโดยที่นึกถึงตัวเองไม่เห็นไม่นึกถึงคนอื่นนะครับ เห็นแก่ตัวครับ เพราะฉะนั้นทีนี้ก็คือ she hogged an exercise machine at the gym เธอใช้เครื่องออกกำลังกายมากเกินไป ไม่นึกถึงคนอื่นที่ยิม In Mexico ในประเทศ Mexico a fight broke out การทะเลาะกันได้เริ่มต้นนะครับ ในภาษาอังกฤษ to break out ก็แปลว่าเริ่มต้นครับ After a woman named Rossana หลังจากผู้หญิงชื่อ Rossana accused another woman กล่าวหาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ชื่อ Leticia of using a leg press for too long at the gym เขากล่าวหาว่าอะไรครับ Leticia ใช้ leg press นานเหลือเกิน นานเกินไป at the gym ที่ fitness. In CCTV footage ใน footage ของ CCTV Leticia อายุ 66 confronted her accuser ในภาษาอังกฤษ confront C O N F R O N T แปลว่าเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่าง นั่นก็คือ accuser accuse ในภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่นี้ผมอธิบายว่ามันแปลว่ากล่าวหา ผู้กล่าวหาก็คือ accuser ครับ er ตอนท้าย เพราะฉะนั้น Leticia confronted her accuser แปลว่า Leticia เผชิญหน้าไปหาคนที่มากล่าวหา before the two got physical ก่อนที่สองคนนี้ get physical <coughs> physical ก็คืออะไรทางร่างกายใช่ไหมครับ To get physical ก็คือเริ่มชกกันนั่นเอง Rossana 44 Rossana ซึ่งอายุ 44 grabbed Leticia's hair ก็ได้จับเส้นผมของ Leticia and began dragging her along the gym floor และเริ่มลากเธอผ่านพื้นของยิมนะครับ ไม่น่าเชื่อ As the two continued to grapple ในขณะที่สองคนนี้เริ่มไม่ใช่เริ่มนะครับเขาทำอยู่แล้ว ในขณะที่สองคนนี้กำลังทะเลาะกัน Leticia bit off her rival's finger.
Leticia ก็ได้กัดนิ้วของคู่แข่งของเธอออก Rival ในภาษาอังกฤษเป็นคำศัพท์ที่เราต้องรู้นะครับ R I V A L ครับ rival ในภาษาอังกฤษ rival ก็คือคู่แข่งของคุณนะครับ คู่อริก็ได้นะครับ ก็เป็น rival ครับ Police arrested both women ตำรวจได้จับกลุ่มทั้งสองคน and gym managers told local media และผู้จัดการที่ยิมก็บอกผู้สื่อข่าวท้องถิ่นว่าอะไรครับ Both their memberships had been cancelled. สมาชิกของทั้งคู่ก็ถูกยกเลิกแล้ว Leticia faces charges of assault. Leticia ต้องเผชิญหน้ากับอะไรนะข้อกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายครับ อันนี้ก็คือ assault A S S A U L T. While ในขณะเดียวกัน Rossana is recovering from her injuries. Recover ในภาษาอังกฤษก็คือฟื้นตัวครับ Injuries ก็คือบาดเจ็บนั่นเอง Rossana is recovering from her injuries ก็คือ Rossana กำลังฟื้นตัวกำลังพักฟื้นตัวจากการทำร้ายร่างกายของเธอก็คือเสียปลายนิ้วนั่นเองครับไม่มีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งขอโทษทีนะครับ แต่ไม่เป็นไรข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com andrewbiggs.com ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ไปดูข้างล่างนะครับ จะได้เห็นว่ามี big story ครับ ก็คลิกแล้วก็อ่านตามนะครับ ย้อนหลังได้เลยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful weekend, what's left of it. Not a long weekend this weekend นะครับ โอ้หลังจากที่เราพักตั้งนานนะครับ And we'll see you next week on The Big Story. Goodbye.